หลักแต่งนะฮะด่านหลักแต่งไทยชายแดนพม่าไทยพม่านะครับ ที่ผ่านมานี่ก็จะเป็นกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์เด็กนะครับ
ไม่ถ่ายรูปกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าล่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าของนางผ่านนะครับ ก็เป็นกลุ่มตัดเย็บได้3 ดาวนะครับ
นางผ่านนี่ไม่ต้องแวะสิครับผ่านเลย
อ๋อนางผ่านนี่ต้องแวะครับก๋วยเตี๋ยวเชียงตุงเมื่อก่อนอร่อยมากครับตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับตั้งแต่ชายแดน ไทยพม่าปิดนะฮะ ปิดตั้งแต่ปี45นะครับ 45ที่เคยมีการรบกันระหว่างชายแดนนะฮะก็ปิดมา ยาวเลยนะครับถึงปี53ก็ยังไม่มีที่ท่าทีว่าจะเปิดนะ อันนี้ก็ด้านซ้ายมือนะครับจะถึงกลุ่มทอผ้า บ้านหลักแต่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นของนางผ่านนะครับ นี่เป็นโอท็อปของดีของอำเภอwianghaeng ของเรานะครับ
มันไม่ตรงนะ รถคันนี้จอดบัง
สวัสดีเจ้า
เอา วันนี้ครับ ใครอยากกินนมเส้นอ่ะ
วันนั้นเราทำหัวหน้าไม่มา
เออตัวเบาก็บอกหรอมาได้
ตอนไอ้อย่างอ่ะโอ้ต้องมนตรีเพื่อนมาเนี่ย
โอ้
คนนี้มัน ไม่ยาว
โอ้ งวดที่แล้วถูกหวยไหมเนี่ย บ้านเลขที่72เนี่ย
ออก72แล้ว372
ใต้รถก็72
472งวดที่แล้ว
เราบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วใช่ไหม
อันนี้นี่ประธานนะประธานกลุ่มทอผ้าบ้านหลักแต่ง
ค่ะ
นางผ่าน ชื่ออย่างวะชื่อนามสกุลอย่างวะ
ลายใส
อ๋อนางผ่านลายใส
เป็นญาติกันลายจุด
แต่ที่แล้วนี่มันอันอย่างก็มันสั้นกว่านี้นะที่
มันมีกี่ลายเนี่ยแนะนำได้ก่อน
ก็มีหลายลายอะค่ะมันเยอะแยะ
อันนี้มันยาวไปมาก
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มันจะสั้นกว่านี้
สั้นกว่านี้จะเป็นไซส์เสื้อคลุมของผู้หญิงสีนี้น้องก็ตัดนะน่าจะยังไม่
ใส่วันศุกร์ เสาไตเฮ้ยเสาไต
มีเชื้อนะเนี่ย
เนี่ย
เชื้อไตอะ
เนี่ย
เจ้าสองวันเจ้า 2002 2009ค่ะ
ไหน มี
เป็นเชื้อไตมีเชื้อไตถ้างั้นก็กินเค็มๆไม่ได้
ไตวายเหรอ
เป็นอันตรายต่อไต
เอาแขนขึ้นนิ้วหนึ่งเนาะ
เจ้า
ของใครเนี่ยไปเนี่ยคุ้น
วันนั้นเอาไซส์นี้ใช่ไหมไซส์ S แล้วก็เอาสั้นเนาะ
ใช่ค่ะเอาสั้นขึ้น2 นิ้วค่ะวันนั้น
2นิ้วใช่ไหม
ค่ะ
เสื้อเนี้ยใส่แล้วต้องมาดีซัก
เอ๊ะ
แล้วพอซักแล้วไม่สามารถคืนกลับ
หนูว่าไซส์มันได้ไหม
เจ้าได้ค่ะ
มาเหมือนเดิมได้
เพราะว่าหัวหน้าไปใส่ตัวเดียวแม่นก็ค่ะไม่ได้ใส่
คุณอย่าไปขยี้ขยำมันมากสิห้ามใส่เครื่องอ่ะ
เจ้าถ้าตัวเดียวพอดีอะ
ต้อง
อันนี้ยาวไปนะ
ใส่แล้ว แช่แล้วก็สะบัด
แขน ถ้าถือว่ายาวก็ไม่ยาวแล้วค่ะถ้าหัวหน้าใส่กับกางเกงก็กำลังดูดีอะค่ะ
ห้าม พี่ห้ามใส่กางเกงแล้วเราจะไปใส่กับอะไรได้เนาะใส่ผ้าสิ้นไหม มันติด
ห้ามใส่
ตัวเสื้อก็
คอ
กางเกงก็ใส่กระโปรงสีดำสิเนี่ยกระโปรง
น้องว่าไม่ยาวละ
ห้ามใส่
แต่
กอก
กำไรไง
ว่าหัวหน้าชอบ
ศอก
กำไรไง
สั้น
ฮะ
ได้กำไรยาวน้อยหนึ่งอยู่
ยาวพี่หมู
เจ้า
นะ
ชอบยาว
ใหญ่หน่อย
เบื่อเลย เบื่อเลยไอ้
เห็น
ต้องเอาลงหำหน่อย
พวกนี้
หนังสือเวียนจังหวัดแล้วยัง
แล้วเวลาเอาไปซักแล้วมันจะหดก่อน
ผู้หญิงห้ามใส่กางเกง
ก็อันนี้มันเป็นผ้าทอเครื่องรู้สึกมโหดเจ้า
ใน
การทอผ้าของกลุ่มทอผ้าบ้านหลักแต่ง
ไปก็ต้องอยู่
คณะศึกษาดูงานจากอำเภอเชียงดาว
นักศึกษา พี่หยดกล้องอยู่ที่พี่หยดใช่ไหมกล้องอ้อ อยู่ที่ใครอยู่ที่ไอ้อ้วนก่อน
นักเกิน
ไม่มี
บ่อยู่กล้องถ่ายรูป
แล้วก็มันรวมตัวกันด้วยถ้าเวลาจัดงานแต่ละงานหมดหนึ่งทำอันนี้หมดสองทำอันนี้ต้องไปไม่ไป 150 บาทสองเชือก
ก็เป็นสวะไหนแล้วเนี่ย อยู่ในรถเอง จริงเหรอ เราไปกล้องไปทิ้งไว้ไหน
อ่ะมันมี กี่ตัวทั้งหมดเนี่ย
มีซาวกว่าตัวเจ้าแต่เสียไป3
เก้ากว่าตัว
ตัวเราผ่านรื้อทิ้งละ
เอามาชอบมาได้เหรอ
มีกี่ซาวกว่าตัวแต่ว่ามีคนทอ4คน
ซ่อมมาได้ ซ่อม
เดี๋ยววันนี้เขาไม่มาไม่หมดค่ะ
มาหมด
ไปทำบุญกันไปช่วยน้อง
เขาไปทำบุญไป
เพื่อน
สาว
ช่วยกัน
หนึ่งกินได้กี่เวลากี่วัน
อันไหนก็นี่เหรอ
โอ้ยของเขาเป็นม้วนนะผืนนึงอ่ะ
วันป่ายจะ
แล้วแต่ลาย
แล้วแต่ลาย
แล้วแต่ลายอ๋อ
ถ้าลายหมอก็หมดก็1 วัน
ถ้าลายยากก็
อันนี้เป็นห้องลายอย่าง
น้ำไหล
ลายน้ำไหลเจ้า
ลายน้ำลายไหล <laughs> อ่ะเราไปถ่ายแล้วถ่ายแล้วลายน้ำไหลอ่ะ
ลายน้ำลายไหล
แต่ส่วนใหญ่ก็ลายนี้ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ของที่นี่
มันแล้ว เจ้าเพราะว่ากลุ่มอื่นเขาทำมาได้
ทำแบบนี้ละหายากละได้ยังส่งไปตีเชียงใหม่อยู่ก่อน
เชียงใหม่ส่ง ตรงจีส่ง ไม่สายแม่ฮ่องสอน
นี่เป็นฝ้ายนะ
มันเป็นไรไปทำตัน
งานมันมาแล้วนะ
มั นก็ ยังว่าเนาะมันกำลังเอาเมียเนาะ
อย่างนี้มีทอไหมได้ไหม
พอได้เจ้าแต่มันแถวนี้มันหมมีไหม
ตัวย่อมเองก่อนเดี๋ยว
มันได้ย้อมเจ้าไปที่
มาสั่งฝ้ายมา
ถ้าเวลาเราจะเอาสีอะไรก็เราก็ไปบอกเปิ้ลมันเปิ้ลจะมีเบอร์มาให้เราอ่ะจ้ะ เอาเบอร์ให้
เอาย่อมกับบ่เหมือนคนได้
เหมือนถ้ามาเก่งๆนี่ย้อมมาได้ไหมนี่หม้อเดียวกันหมดเหมือนกันนะหัวหน้า
นั่นน่ะเพราะว่ามัน
จะเอานี่จะต้องสนเป๊ะตั้งมาได้จะเอาได้
ถ้าใครบอกเก่งนี่ย่อมยากเลยนะ
นั่นแหละ
ว่า
คนที่ขายไหมที่ย้อมไหมนี่เปิ้ลเท่าขนาดแล้วนะ
มีคนนั่นสืบต่อปัญหา
หมดอ่ะ มีเดี๋ยวนี้
ต่อก็สวย
ลูกชายก่อนผ่านก็ไปเอาตัวอย่างที่สันกำแพงมาเจ้าที่คุณป้าอย่างพัชรีอ่ะ ที่เป็นปี้ของทักษิณอ่ะของนายกทักษิณอ่ะ เจ้า ก็คือมาตัวนี้ของจริงไหม ไม่ค่อยนิยมกันนะเขานิยมกันไปน้ำไหลเขาก็ทำให้กัน
ก็ต้องประยุกต์มันต้องประยุกต์
เจ้า ยกไปเรื่อยๆ
อันนี้นะครับอันนี้นี่เป็นที่นั่งนะฮะที่นั่งสำหรับ
จะนั่งให้ดูนะ
มันนั่งไม่ได้ค่ะต้องพิงเอาเวลาทอต้องพิงถ้าเวลาเรานั่งมันจะตักหงายลง
ต้องพิง มันจะไอ้นี่เลยปีจะลิ้นโดนตีลังกาแล้วครับ
พิงจะลิงขัดขวาง
ต้องใช้กายกรรมพอสมควรนะฮะนอกจากทอผ้าเก่งแล้วต้องกายกรรม
เมื่อก่อนหัวหน้าลำดวนอ่ะหัวหน้าจากเก่าหัวหน้าลำดวนอยู่ผ่านนั่งยังไงนี่หัวหน้าขึ้นไปนั่งแล้วก็ไอ้ผ่านมันจะพิจารณาละไอ้
เดี๋ยวได้ไง
หน้า